ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ต้นคอนแคนนะครับ คอนแคนหรือขอนแคนนะครับสามารถ เอามาอ่อมนะครับ ใส่แกงนะครับใส่ไก่ได้นะครับ เป็นอาหารของคนอีสานนะครับต้นขอนแคนหรือคอนแคนนะครับ รสชาตินะครับ จะหวานนะครับ ยอดนะครับเหมือน ลักษณะนะครับเหมือนต้นวาสนานะครับแต่อันนี้ชนิดนี้นะครับกินได้นะครับ การปลูกนะครับขยายพันธุ์นะครับโดย ใช้ต้นเล็กนะครับหรือว่า ชำนะครับ อันนี้คือปลูกได้สองปีแล้วนะครับสามารถ นะครับ เก็บได้นะครับเก็บ ยอดนะครับ เอามา อ่อมได้นะครับหรือ ต้มให้สุกนะครับเอามาผัดได้นะครับอร่อยนะครับ ครับ การเก็บนะครับเก็บ นะครับแล้วเราหักแล้วมันก็จะ แตกยอดใหม่นะครับคล้ายๆต้นวาสนานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคอนแคนนะครับ คอนแคนหรือขอนแคนนะครับ นะครับปีนี้นะครับเพิ่ง เก็บได้ครั้งแรกนะครับของปีนี้นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หลังจากที่เราเด็ดนะครับ หรือหักนะครับ มันก็จะแตกยอดใหม่นะครับออกแตกยอดใหม่ขึ้นมาแทนนะครับ อันนี้ปลูกนะครับ ปลูกเองนะครับปลูกเอง นะครับอยู่ในบ้านนะครับ อ่อมใส่หวายนะครับอร่อยนะครับใส่ไก่นะครับรสชาติ นะครับ ดูนะครับลักษณะยอดนะครับ ยอดใหญ่นะครับ อวบนะครับรสหวานนะครับถ้าท่านได้กินแล้วท่านจะติดใจนะครับ ต้นขอนแคนนะครับ ครับยอดอวบๆนะครับนี่คือ ปลูกนะครับ ปลูกไว้ริมบ้านนะครับ นะครับเราจะเก็บให้หมดเลยนะครับที่เราปลูกไว้นะครับ หลังจากนั้นก็จะแตกยอดใหม่นะครับ ครับ นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ การเก็บ ขอนแคนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับ ขอนแคนนะครับการเก็บนะครับ นะครับแล้ว เก็บใส่ ตะกร้านะครับนี่คือนะครับตะกร้าชาวภูไทย นะครับใส่ของนะครับเขาเรียกว่ากระหยังนะครับกระหยังนะครับ กระหยังครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะเอามานะครับปอกนะครับให้เหลือแต่ยอดอ่อนๆนะครับเอามา แกงอ่อมนะครับอร่อยมากนะครับ ขอนแคนนะครับสำหรับวันนี้ขอแนะนำนะครับ การเก็บขอนแคนนะครับเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ